โอ้ยโดนโดนโดน โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ โดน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 
คือถ้าถ้าพี่ถ้าพี่วิ่งเข้านั้นอ่ะ พี่สนใจแค่ตรงนั้นพอว่ามีคนวิ่งเข้าไหมถ้ามีคนวิ่งเข้าพี่ลองกดอย่างเดียวเลย มุมอร่อยเลยพี่
ที่ตั้งล็อกประตูก็ได้
ผมว่าเข้าไปแล้ว ตามไปตะเกียบได้ด้วย
มันเป็นลายซ่อนเนี่ย ใครซ้ายใครขวาใครกลางเลือกเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูหลังให้
เน้นตรงประตู
เจม ที่เดิมใช่ไหม
ที่เดิมอะไร
ฟ้องไปไหนครับ
ผมไปที่ร่ม เมื่อกี้ยืนร้อนมากเลยนี่ยืนไม่ไหว
เลือกได้ดีมากเลย
น่าจะไปซ้ายแทนนะเมื่อกี้ยืนตรงนี้ร้อน
ใช้กับเว็บไปไหนเลย
ผมอยู่แถวๆนี้ก็ได้
ช่วยกันเล่นช่วยกันดันนะครับ มีจังหวะบุกได้ก็บุกครับ
ไปไหน ผมไม่ฟอร์มอ่ะ ดีได้เปรียบเขาแยงแยงตา นี่ผมยิงฝั่งนี้ไม่ได้เลย
ฝั่งนู้นนะเขาเสียเปรียบเราตอนเนี้ยเพราะแดดเขาแยงตา
หัวลั่นสองสามก็บอก
ขึ้นยากได้ขึ้นยากนะ
ขึ้นซ้ายบอสเรา
เออ
ไอหนึ่งดู กลาง
ตอนวิ่งไปโดน ไปได้อ้อมหลังหรือไปตัดหน้าอ้อมหลัง
อ้อมอ้อมหลังก็ได้วิ่งตัดหน้าก็ได้หาบังเกอร์ก่อน
มีคนมาบ้านบ้านเขียวแน่นอน มาบ้านเขียวแน่นอน
ว่าน่าจะเขาขึ้นฝั่งขวาแน่เลยฝั่งเราไปเนี่ยนะเราเกิดใหม่ได้ใช่ไหมผม
เข้ามาอีกครับเข้ามาจุดเกิดหน่อยครับ
อ๋อ ไม่หรือว่าวิ่งทางนู้น
โอ้ยโดนโดนโดน โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ โดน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  โอ้ยเหี้ยอย่างเจ็บเลย โดน
หน่วยกล้าตาย
โอ้ ใครใส่กูว่าชิบหาย
เขาเร็วมากนะ
เดินหลังเลยโดนทางเนี้ย
เอาแล้วขึ้นขึ้น
ใช่
ขึ้นน้อยฝั่งขาวนะขาวนะ สีขาวๆเห็นไหมขาวๆเนี่ยข้างหน้าเลยขวาหมดเลยขวาหมดเลย แล้วก็ขาวๆนั่นมีนะเนี่ยตายตายตายมาตัวครับ มาตัว
แย่ซ้ายสุดทีมเราปะ เสียงปืนอะ เสียงปืนใครวะ ของเขาของเขา ใช่ กลับมาเกิดนะ เกิดได้อยู่อีกหนึ่งนาที โอ้โห พี่เป็นสายเลย อยู่นะ อันดับแรงพี่อยู่ บังเกอร์บังเกอร์ขาวเลย ที่พี่ยิงอ่ะ มีไกลๆ airdrop แล้วก็ใกล้ๆตรงเนี้ย
ไหว
อ่ะ
มันก็เสียว
โอ้โหใช่ ซ้ายมีไกลๆเล็งอยู่เขารู้ตำแหน่งเรา
sniper หรืออะไร
อ่ากล
โอ้ไม่อะฝั่งนู้นก็ไม่ได้
<laughs>
โหไม่ได้
ผมไปผมไป
ทางกลางมี